ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
ข้าก็แค่อยากรู้ความจริง เอ็งจะกลัวไปทำไม หรือว่า เอ็งเป็นตัวการ ใช้ให้สายหยุดทำ
อย่ามาพูดพล่อยๆหาเรื่องข้านะ ใครได้ยินเข้าจะเข้าใจข้าผิดเอาได้ ไอ้มาก จะต้องไม่รู้เรื่องนี้
ไม่จริง ไม่จริงป้าจันตายแล้วจริงๆหรอคะ คุณสีทำใจไม่ได้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ดู วันนี้พบกับสีในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ทำไม ทำไมแม่เหมือนถึงร้ายในขนาดนี้ ร้ายจนกลายเป็นไวรัลในโซเชียลกันไปเลยจ้า ร้ายยังไงนะเหรอฮะอย่าว่างี้งั้นเลยนะคะ นอกจากจะมีแฟนละครที่เป็นเยาวรุ่นแล้วนั้น ก็ยังมีแฟนละครรุ่นเยาว์ฟันน้ำนมอีกด้วย สีไปเจอน้องคนหนึ่งน่ารักเชียวแหละ แฟนคลับตัวยงได้เลย เพราะว่าเล่าเป๊ะทุกฉากสียอมใจมากเวอร์ น่ารักขนาดไหนเหรอไปชมกันจ้า
ช่องเวิร์คพอยต์อ่ะครูแล้วและตอนกลางคืนครูทุกวันเลยครู
ใครเป็นนางเอก
น้องไม้
แล้วใครเป็นพระเอก
พี่ก้าว
มันสนุกไหมเรื่องนี้
สนุกมากเลยครูมันตายท้องกลมอย่างเงี้ย ใช่มันตายท้องกลมเนี่ยคุณเดินลง
มันเป็นอะไรอะ
เลือดออกอ่ะครูแม่ครูบอกว่าถ้าเองเลิกยุ่งไก่มากข้าจะตาม ข้าจะตามอีหมอน้ำเยมา
เขาไม่ชอบนางเอกเหรอ
เขาไม่ชอบแม่นาค
เอาเหา inner คือได้มากเวอร์ลูกค่ะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ดูละครนางนาคสะใภ้พระโขนง สุดปังแบบแรดๆกันเป็นแลแต่รายการที่ทุกคนต้องรวมตัดสินให้ได้ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือรายการ The Masterpiece เวทีบรรลือโลกรอบ final พบกับโชว์สองทีมสุดท้ายมาดามมดและสนยุค ผลการตัดสินจะมาจากคนดูทั่วประเทศ รักใครเชียร์ทีมไหนก็โหวตทีมนั้นนะจ๊ะ โหวตได้ไม่จำกัด สอง ช่องทาง ทั้ง เอส เอ็ม เอส และ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิร์คพอยท์โหวต ดอท คอม ชอบผลงานหมูชยนพและมาดามมดในแบบ comedy fantasy พิมพ์ เอ็ม หนึ่ง ส่วนใครที่ชื่นชอบผลงานของปรัชญาปิ่นแก้วและสนยุค Action Drama Comedy พิมพ์ เอ็ม สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่แปดศูนย์หกสามสองสอง ครั้งละ สาม บาท เริ่มเปิดโหวตเวลา สี่ทุ่มจนถึงวันพุธที่ หนึ่ง มีนาคม เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ปิดโหวตและประกาศผลท้ายรายการ ส่วนพรุ่งนี้จะไปบุกไปส่องอะไรที่ไหน รอติดตามได้ใน ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุข เวลา happy เวลา family หนึ่งทุ่มตรง
ทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละคร เวิร์คพอยท์ ครับ